สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการสมัครการใช้งาน Liveworksheets ค่ะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่าใบงาน interactive ที่ทำจาก Liveworksheets นะคะ เหมาะสำหรับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในยุคออนไลน์นี้มากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำการสมัครผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เข้าไปที่ Google ค่ะ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Liveworksheets ค่ะ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้กดไปที่เว็บไซต์ของ liveworksheet dot com ค่ะ หลังจากนั้นให้คุณครูเลื่อนไปที่ฝั่งขวามือค่ะ จะเจอคำว่า Teacher Access ค่ะ กดเข้าไปที่คำว่า Register หรือคำว่าลงทะเบียนค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ Information ที่เป็นข้อมูลของเราฝั่งซ้ายมือนะคะ จากนั้นให้คุณครูพิมพ์ Username ลงไปค่ะ ในช่อง Password ให้คุณครูใส่ Password ลงไปนะคะ อันนี้แล้วแต่คุณครูจะตั้ง Password นะคะ จะใช้ตัวอักษรบวกกับตัวเลขก็ได้ค่ะ ต่อมาในช่อง Repeat Password นะคะ คุณครูก็ใส่ Password อีกหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นให้คุณครูกรอกอีเมลค่ะ และ Repeat อีเมลอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็คือใส่อีเมลลงไปอีกหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ จากนั้นในช่อง Country ให้คุณครูเลือกประเทศนะคะ ก็เข้าไปเลือกเป็นประเทศไทยค่ะ ต่อมาค่ะให้ติ๊กหนึ่งครั้งที่คำว่า I am not a robot นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กลับมาที่ช่อง I read and accept นะคะ แล้วก็กด register ค่ะ ระบบก็จะขึ้นข้อความว่าขอบคุณที่คุณได้ลงทะเบียนไว้นะคะ จากนั้นถ้าคุณครูลองเข้าไปที่ Teacher Access อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไปใส่ username password แล้วก็กด enter นะคะ เขาจะบอกคุณครูว่าคุณครูยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดการใช้งานนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนมาว่า your account นี้นะคะ not activate นะคะ ให้เรากดตกลงก่อนค่ะ จากนั้นให้คุณครูกลับไปที่ Google ค่ะ แล้วไปที่ Gmail ของตัวเองนะคะ เข้าไปที่จุดเก้าจุดนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะเจอคำว่า Gmail นะคะ ให้คุณครูกดเข้าไปที่คำว่า Gmail ค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาก็จะเจอเมลของ Liveworksheets ค่ะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อทำการ Activate หรือเปิดใช้งานค่ะ ระบบก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าของ Liveworksheets ค่ะ ให้คุณครูทำการใส่ username password หลังจากนั้นก็กด Enter ได้เลยค่ะ ในส่วนตรงนี้ให้คุณครูคลิกตรงคำว่าจดจำรหัสผ่านไว้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการสมัครใช้ Liveworksheets นะคะ ถ้าคุณครูต้องการที่จะทำใบงานก็ให้กดเข้ามาตรงนี้ค่ะ ไปที่คำว่า Make Interactive Worksheet นะคะ จากนั้นกดที่คำว่า Get Start ค่ะ ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้กดตกลง นั่นเป็นเพราะว่าเขาให้เราไปทำใน พี ซี ค่ะ ถ้าใช้งานได้นะคะ หน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และในคลิปต่อไปคุณครูจะมาแนะนำวิธีการทำใบงานแบบ interactive กันค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ